สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีพิจิกประจำวันที่ 14-20 สิงหาคม 2566 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของความแฟร์นะคะ ความยุติธรรมต่างๆ บางรายนะคะก็อาจจะเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจ สำคัญนะคะที่เน้นความซื่อสัตย์ความเชื่อใจนะคะระหว่างกัน การงานนะคะเหมาะกับอาชีพรับราชการหรือท่านที่เกี่ยวข้องกับความยุติธรรมนะคะเรื่องของทนายความ ผู้พิพากษาอัยการต่างๆวิศวกรสถาปนิกนะคะท่านที่ต้องใช้ตรรกะใช้ความรู้นะคะมาประมวลเกี่ยวกับใช้สติปัญญาใคร่ครวญต่างๆก็จะแก้ปัญหาได้ดีเป็นพิเศษในช่วงนี้ เรื่องของภาพรวมนะคะก็เกี่ยวข้องกับความชัดเจนความแฟร์ในการติดต่อเรื่องของธุรกิจการค้าการลงทุนต่างๆนะคะมีความวินวินนะคะได้เปรียบทั้งสองฝ่ายนะคะก็จะทำให้ลงทุนร่วมหุ้นระหว่างกันได้ส่วนเรื่องของการเงินนะคะช่วงนี้ไม่เด่นมากแต่ก็ไม่ขัดสนนะคะช่วงนี้อย่าเน้นรวยรัดรวยเร็วหรือว่าการลงทุนแบบเก็งกำไรอาจจะทำให้เสียหายได้สุขภาพแข็งแรงปกตินะคะแคล้วคลาดจากอุบัติเหตุต่างๆความเจ็บป่วยช่วงนี้นะคะ ก็มีข่าวดีนะคะได้ยาดีรักษาส่วนคนโสดนะคะสัปดาห์นี้โดดเด่นนะคะทั้งเพศเดียวกันและเพศตรงข้ามนะคะช่วงนี้เหมาะกับการสละโสดหรือว่าเปิดตัวเปิดใจกันส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะความรักมีความ ช่วยเหลือกันนะคะสนับสนุนกันอย่างเต็มที่อาจจะมีการปรึกษากันเรื่องงานบางคู่เกี่ยวกับการซื้อเสื้อผ้านะคะการทานข้าวนอกบ้านหาเวลาติดต่อพูดคุยกันความรักมีความชัดเจนสวยงามในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิงคุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะหนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ